ยังไงแน่เงินเยียวยาเกษตรกร ผู้ใช้บัญชีธนาคารอื่น ธกส.สาขาภูสิงห์โพสต์รับเงินพรุ่งนี้ 11 มิถุนายน สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้พุธที่ 10 มิถุนายนทางด้านธนาคาร ธกส.สาขาภูสิงห์ได้มีการโพสต์ในแฟนเพจของธนาคารโดยมีการระบุข้อความว่าการโอนเงินมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร 3 เดือนเดือนละ 5,000 บาท รวม 15,000 บาท ประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารอื่นทั่วประเทศโอนวันพฤหัสบดีที่ 11 มิถุนายน 2563 จำนวน 96,440 ราย และในช่วงท้ายของโพสต์นะครับก็ยังได้แปะลิงก์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอาไว้นะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าไปเช็คสถานะตรวจสอบสิทธิ์กันได้ที่เว็บไซต์ www.moac.go.th นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกรนะครับที่หลายท่านตอนนี้ยังเกิดความกังวลโดยเฉพาะผู้ที่ใช้บัญชีธนาคารอื่นๆนะครับถ้าท่านอ่านโพสต์ของธนาคารธกส.สาขาภูสิงห์เนี่ย จะสามารถตีความได้2นัยยะนะครับนั่นก็คือ 1 เป็นการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตอนเดือนพฤษภาแล้วนะครับคือได้รับเงินไป 5,000 บาทแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็ใช้บัญชีธนาคารอื่นแล้วครั้งนี้เป็นการรับครั้งที่2แต่ธนาคารธกส.สาขาภูสิงห์ไม่ได้ระบุนะครับระบุแค่บอกว่าเป็นการจ่ายเงินเยียวยา ช่วยเหลือเกษตรกร3เดือนเดือนละ 5,000 บาทรวม 15,000 บาทประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากธนาคารอื่นทั่วประเทศ เห็นไหมครับนัยยะแรกคือ โอนเดือนที่2แต่นัยยะที่2คือเป็นการโอนรวมเป็นการโอนของกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ตอนเดือนพฤษภาแต่เงินยังไม่เข้า 90,000 กว่ารายอ่ะติดตามกันต่อไปจะเป็นกลุ่มไหนอย่างไร แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผู้โพสต์ Facebook รายหนึ่งนะครับ ได้มีการโพสต์สถานะที่ไม่เปลี่ยนของเกษตรกรแต่ได้รับเงินเข้า 10,000 บาท นี่เป็นอีกหนึ่งกรณีสำหรับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร นะครับนอกจากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับสถานะไม่เปลี่ยนแต่เงินเข้าเนี่ยอันนี้พี่เขยของผมเองก็เคยเจอ เงินเข้าผ่านไปอาทิตย์กว่าๆเป็น10วันนะครับสถานะเพิ่งจะเปลี่ยนมาคราวนี้เจอกลุ่มของเกษตรกรเจอบ้างครับสถานะไม่เปลี่ยน แต่มีเงินเข้า ติดตามกันต่อไปนะครับว่าการโอนเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกรที่ใช้บัญชีเงินฝากของธนาคารอื่นนะครับ ซึ่งไม่ใช่บัญชีของธกส.เนี่ย จะได้รับการโอนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็บอกว่าจะได้รับเงินวันที่ 8 วันจันทร์ที่ 8 มิถุนา พอมาวันจันทร์ที่ 8 มีปัญหาก็บอกว่าจะโอนในวันที่ 9 และ 12 แล้วก็จะเป็นการได้รับเงินในช่วงบ่ายเป็นต้นไป เพราะผ่านมาเมื่อวานวันที่ 9 หลายท่านก็ยังไม่ได้รับเงิน วันนี้วันที่ 10 ธกส.สาขาภูสิงห์โพสต์ข้อความแบบนี้ ถ้าเรายึดว่าเป็นหน่วยงานภาครัฐเหมือนกัน ก็คงจะเป็นข้อความที่เป็นการโพสต์ข้อมูลที่เป็นจริง นะครับ แต่ในส่วนของ แอดมินเองนะครับ ได้นำเสนอข่าว ให้ทราบรายงานให้ทราบว่ามันมีกระแสมีความคืบหน้าอย่างไรประการใด ส่วนข้อเท็จจริงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับเงินเยียวยาโดยทั่วกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้บัญชีธกส.หรือไม่ก็ตาม หากว่าชื่นชอบคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นสมาชิกช่องด้วย โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ